เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ ต้องเป็นวันที่ถ่ายรายการพิเศษแล้วนะคะ แต่ว่าพี่ป้อมติดประชุม เพราะฉะนั้นก็เลยมีการโทรมาสั่งปุ๊ ระหว่างนี้ก็ให้เล่นแอปอะไรไปก่อน เล่นเกมกันไปก่อนเพื่อการฆ่าเวลา เพราะฉะนั้นก็เลยตอนนี้เป็นแอปที่อินเทรนด์ที่สุดค่ะ คือว่า Drawsomething ค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตัว Drawsomething เป็นยังไงบ้าง
People, people, everybody, people, everybody standing their ground.
ตลาด .com ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุด ตลาด .com มั่นใจได้ของชัวร์
ดูทุกคนมุ่งมั่นกับการจิ้มจอมากเลยทีเดียว คือเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ทักษะในการวาดรูป
ก็จริงๆแล้ว Drawsomething เป็นโปรแกรมที่อาจจะมีมาสักพักแล้วนะ แต่เพิ่งมาจะฮิตในประเทศไทยเมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่เองมันเป็นเกม เหมือนว่าภาพแข่งกันนะครับ ถ้าเล่นมาสักพักแล้วจะเห็นมีเพื่อนบางคนนะครับ ส่งมาบอกแล้วว่าเฮ้ยพร้อมจะเล่นกับเราหรือยังนะครับ จะได้วาดภาพโต้ตอบกันว่าภาพที่เขาวาดรูปวาดเนี่ยเป็นภาพอะไรเขาวาดมารูปหนึ่งนะครับ ดูมาเล่นยังไง กด play นะครับ ผมส่งรูปภาพ ให้น้องบอยทายรูปหนึ่งนะครับ บอยจะทายถูกไหมนะครับฝีมือมันจะเด็กๆหน่อยแต่ผมมีอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นปากกานะครับ ใช้คุ้มก็ช่วงนี้แหละ มันจะมีตัวหนังสือบอกเป็นคำใบ้นะครับคล้ายๆ crossword นะครับ มันยังตอบไม่ได้ผมก็เลยลบก่อน
เป็นอะไรวะ
วาดใหม่ ติ๊กถูกต้องนะครับเนี่ยผมกับบอยก็ได้คะแนนแหละ ต่างคนต่างช่วยกันนะครับ แล้วก็จะได้แต้มด้วยกัน2เหรียญแล้วเดี๋ยวดูฝีมือศิลปะ พี่ป้อมนะครับว่าพี่ป้อมวาดยังไง แกเด็กสถาปัตย์นะ
งาน
แกว่าแกรูปเก่งนะ
เอ้ยแกเด็กถาปาด
โอ้ยสบายบอยจิ้มหน่อยเลย
เฮ้ย มันคืออะไรอะ MacBook เอ๊
นี่แต่พี่ป้อม
เห็นแล้ว
วาดโน้ตบุ๊กกลับด้านนะเนี่ย
มันก็เป็นแอปที่ฆ่าเวลาได้ดีแล้วก็การวาดรูปด้วยทีนี้ก็จะมารู้กันว่าใครที่มี skill ในการวาดรูปยังไงบ้าง สรุปว่าหลังจากผ่านไปแล้วเกือบ10 เกมตอนนี้ก็พี่ป้อมยังไม่มาค่ะ เพราะฉะนั้นก็วาดกันต่อไป
เนี่ยถ้าเราอยากได้สีเพิ่มเรากดบวกนะครับ มันก็จะมีชุดสีชุดหนึ่งเนี่ย249 แต่ตอนนี้ผมมีอยู่แค่202 มันยังไม่พอ